สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องอีสานบ้านข่อยมื้อนี้ สิพา ให้อาหารลูกอ๊อดเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ อาหารลูกอ๊อดก็คือไข่แดง ไข่แดงอย่างเดียวครับ นี่แหละครับนี่ อ่าพอดีลูกอ๊อดบ่หลายหน่วยหนึ่งก็คงจะพอดีล่ะครับ ไข่ขาว เราบ่ใส่นะครับเนาะก็เอาไปกินได้ ใส่เฉพาะไข่แดง โดยการเรานำมาบดให้ละเอียดนะครับ โดยการบีบๆบดบดบด ให้ละเอียด เพื่อว่า ลูกอ๊อดมันตัวน้อยเนาะครับพี่น้องเนาะมันตัวน้อยมันก็จั่งสิได้กินได้ง่าย บดบดให้ละเอียดล่ะครับ บดไปเรื่อยๆครับพี่น้องจนว่า เรารู้สึกว่าละเอียดแล้วเพราะว่าไข่แดง ก็ ละเอียดอยู่แล้ว เอาครับเอามาให้ อาหารลูกอ๊อดนะครับคือฮวกนั่นล่ะครับ โดยการ หว่าน หว่านไปรอบๆนะครับ หว่านรอบๆอันนี้ครบสามมื้อแล้วพี่น้องเรามาให้อาหาร เป็นมื้อแรกเนาะครับเนาะ โดยการ ให้ ไข่แดงเนาะครับเนาะไข่แดงนี่เป็นไข่ไก่นะครับเนาะส่วนมากจะใส่ไข่ไก่ ไข่อย่างอื่น ก็บ่เคยใส่จักเทื่อเนาะครับเนาะ ไข่เป็ดไข่หยังก็บ่เคยใส่นี่ไข่ไก่ครับไข่ไก่ตาม ท้องตลาดเรานั่นล่ะพี่น้องหรือว่าเราจะเลี้ยงเองยิ่งดี ก็โรยๆๆไปครับ แรกๆลูกอ๊อดเพิ่นก็สิบ่ทันได้เคยกินเพิ่นก็สิทันมากินครับ จักคราวหนึ่ง จักคราวหนึ่งเพิ่นก็สิขึ้นมากินพี่น้อง เราสิให้อาหาร ไข่แดงนี่ อยู่ประมาณ สามมื้อพี่น้องสามมื้อรวมกับ อ่ามื้อแตกเป็นโตก็สิอยู่ประมาณหกมื้อ ประมาณหกมื้อเราจั่งสิให้ อาหารเม็ดเนาะครับเนาะเป็นอาหาร กบน้อย อาหารลูกกบน้อยเนาะครับเนาะ เริ่มสิมากินแล้วพี่น้อง ยังตัวน้อยอยู่พี่น้องยังตัวน้อยๆตั้งแต่ได้สามมื้อ กำลังตอดกินแล้วครับพี่น้องกำลังกินแล้วกำลังกินแล้ว กินแล้วเวลากินเสร็จนี่ไข่ขาวไข่จะเป็นสีแดงๆอยู่ท้องเพิ่นนะครับจะเห็นได้ง่ายเลย เพราะว่าท้องเพิ่นยังใสๆอยู่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องกำลังกินครับ กำลังกินกำลังกิน นั่นละครับ สามมื้อจังที่บอกไว้ อ่า เทื่อครั้ง ครั้งต่อไปนะครับเนาะ สิได้เอาอาหารเม็ดมาให้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องเด้อ จะได้พ้อคลิปต่อไป ครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ